ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า บอกก่อนว่า กรกฎในสัปดาห์หน้านี้ระวังเรื่องรายจ่ายนะ นะครับ ระวังเรื่องรายจ่าย ระวังเรื่องการเงิน เหตุผลเพราะว่า เอ่อดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นเดินไปสัมพันธ์กับดาวคู่ศัตรู แล้วก็เสือกเล็งไปกับราหูอีกเล็งไปยังราหูด้วย ระวังเรื่องการเงิน ระวังการตัดสินใจผิดพลาดเรื่องเงิน ระวังเสียเปรียบหรือว่าระวังถูกหลอกในเรื่องการเงินนะครับ ในสัปดาห์หน้าบอกกันไว้ก่อน นะ แล้วก็ สัปดาห์หน้านี้วันจันทร์วันพฤหัสวันอาทิตย์ สามวันนี้เป็นสามวันที่ไม่ดี วันจันทร์ระวังเรื่องเสียเงินเสียทอง วันพฤหัสนี่จะมีเรื่องจุกจิกเรื่องหนักใจเข้ามา หรือเอ่อ มันทำให้เราหงุดหงิดใจละฮะนะครับ พอวันอาทิตย์ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้ชาวลัคนากรกฎเนี่ยมันมีดาวอีกดวงหนึ่งนะที่ไปสัมพันธ์กับชะตา นะครับ นั่นก็คือดาวพุธ ดาวพุธ ไปอยู่ในตำแหน่งเรือนอาริ ระวังคำพูดคำจาการเจรจาอะไรสักนิดนึง นะนะครับ ดาวมันให้ความหมายไว้แบบนี้แหละ แต่ว่าภาพรวมๆในเรื่องของงานก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่า แท้ที่จริงแล้วดาวการงานของคุณคือดาวอังคารนะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ยังมีความมั่นคงอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องให้แก้ปัญหาไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยอะไรอย่างนี้แหละครับ ชาวกรกฎสัปดาห์หน้านะ ต้องบอกให้ฟังว่าดาวในโครงสร้างของดวง นะในสัปดาห์หน้านี้มีดาวอีกสองดวงที่มีผลกับชะตาอย่างมากเหลือเกิน นั่นก็คือดาวเสาร์และดาวศุกร์ ซึ่งไปอยู่ในเรือนคู่ครองนะ แต่ดาวเสาร์กับดาวศุกร์เนี่ยมันไม่ถูกกันไอ้ดาวสองดวงนี้นะ ไม่รู้เป็นหาอะไร <laughs> ไม่ถูกกันนะนะ ระวังจะมีเรื่องเข้าใจผิดกับแฟนหรือคนรักนะ กรกฎนะครับ ต้องอย่าหูเบา ต้อง เอ่อ ฟังอะไรก็แล้วแต่พยายามแยกแยะดีๆนะครับอย่าเอามาเป็นอารมณ์หรือคุณอาจจะไปได้ยินได้ฟังอะไรที่เกี่ยวเรื่องลบๆของแฟนของคุณมาหรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่คุณก็ต้องอดทนแล้วก็หนักแน่นสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวสองดวงนี้เมื่อมันอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้เราหงุดหงิดงุ่นง่านนะครับในเรื่องของความรักและก็จุกจิกใจได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าจะไปรักไปชอบเอาคนมีเจ้าของนะ หรือคนมีเจ้าของอาจจะมารักมาชอบมาถูกใจคุณก็ได้ในสัปดาห์หน้านะครับโชคดีครับสัปดาห์หน้าก็คือวันจันทร์ที่หกถึงวันอาทิตย์ที่สิบสองธันวาคมนะ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล